เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของพงษ์พนักงานส่งของที่ต้องขับรถกระบะขนส่งสินค้าข้ามจังหวัดเป็นประจำ คืนนั้นเป็นช่วงตีสองพงษ์กำลังขับรถออกจากโคราช มุ่งหน้าไปสระบุรี เขาเลือกใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองเส้นหนึ่งที่มืดและเปลี่ยว เพราะ Google Maps บอกว่าเป็นทางที่ประหยัดเวลากว่า 15 นาที ถนนเส้นนั้นแคบมีแต่ป่ารกทึบสองข้างทางไฟถนนขาดเป็นช่วง ๆ และไม่มีรถสวนมาเลยสักคันพงษ์เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็คิดในใจว่าทนเอาหน่อยอีกไม่กี่กิโลก็จะออกสู่ถนนใหญ่แล้ว จู่ๆระบบนำทางในรถก็ดับไปหน้าจอเป็นสีดำสนิท พงษ์เหงื่อแตกพลั่ก เขาพยายามเปิดเครื่องใหม่หลายครั้ง แต่ก็ไร้ผล ตอนนี้พงษ์เหลือเพียงไฟหน้ารถกับความมืดมิดที่มองไม่เห็นแม้แต่ปลายจมูก เขาตัดสินใจขับต่อไปช้า ๆ โดยอาศัยความจำของเส้นทางที่เหลือ ขณะที่ขับผ่านป่าทึบ จู่ๆไฟสูงของรถก็สว่างวาบขึ้นมาเอง ส่องไปเห็นสิ่งที่ทำให้พงษ์เบรกกะทันหัน กลางถนนมีหญิงสาวคนหนึ่ง ในชุดกระโปรงสีขาวเปื้อนโคลนยืนหันหลังให้รถพงษ์บีบแตรยาวครั้งหนึ่ง แต่เธอก็ยังยืนนิ่งไม่ไหวติง เขาเปิดกระจกตะโกนเรียก "น้อง ขยับหน่อยครับ อันตราย" ทันใดนั้น หญิงสาวคนนั้นก็ค่อยๆหันหน้ามา สิ่งที่พงษ์เห็นคือ ใบหน้าซีดเผือดจนเป็นสีเทา ดวงตาสองข้างกลวงโบ๋ ไม่มีลูกตามีเพียงรอยยิ้มกว้างๆที่ไม่ได้แสดงความสุข แต่เหมือนกำลังเยาะเย้ย และที่น่าขนลุกที่สุดคือ ศีรษะของเธอเอียงทำมุมประหลาด เหมือนคอจะหักแหล่ไม่หักแหล่ พงษ์ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกมือเท้าเย็นเฉียบ เขาพยายามจะเหยียบคันเร่งเพื่อขับหนี แต่เท้ากลับชาขยับไม่ได้ หญิงคนนั้นค่อยๆยกมือที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนขึ้นมา แล้วชี้นิ้วไปที่ด้านหลังของรถกระบะ พงษ์ไม่กล้าแม้แต่จะมองกระจกหลัง แต่ก็ได้ยินเสียงบางอย่างดัง แกรก แกรก มาจากกระบะท้ายรถ เหมือนมีใครกำลังข่วนอยู่ที่พื้นเหล็กอย่างช้าๆและสม่ำเสมอ เสียงนั้นทำให้พงษ์ได้สติเขารวบรวมแรงทั้งหมด เหยียบคันเร่งมิด จนรถพุ่งทะยานออกไปอย่างบ้าคลั่ง เขามองกระจกข้างหญิงชุดขาวคนนั้นยังคงยืนยิ้มอยู่กลางถนน แต่คราวนี้เธอไม่ได้ชี้ไปที่รถเขาแล้ว เธอกำลังมองตามรถไป พงษ์ขับหนีสุดชีวิต จนในที่สุดก็เห็นแสงไฟจากถนนใหญ่ เขารีบเลี้ยวรถออกจากเส้นทางลัดนั้นทันที เมื่อมาถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง พงษ์จอดรถเพื่อทำใจและสูดหายใจลึกๆ เขาตัดสินใจเดินไปที่กระบะท้ายรถเพื่อสำรวจ บนพื้นเหล็กของกระบะท้ายรถที่เต็มไปด้วยฝุ่น เขามองเห็นรอยเล็บขนาดยาวและลึกหลายรอย เป็นรอยข่วนที่เกิดจากแรงมหาศาล และที่น่าขนลุกที่สุดคือ รอยเล็บเหล่านั้นสิ้นสุดลงที่ขอบกระบะด้านใน เหมือนมีบางอย่างปีนขึ้นมา แล้วหายไปในความมืดของหลังคากระบะทึบ พงษ์แทบเป็นลมเขาไม่รอช้า รีบขับรถออกจากปั๊มน้ำมันทันที และนับตั้งแต่วันนั้น เขาเลิกใช้เส้นทางลัดในยามค่ำคืนไปโดยปริยาย